พร้อมยังพร้อมยังยืนเรียงกันยืนเรียงกัน แถวตรงจะแถว
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ใช่เลยสัส
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง pway นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Don't StarveTogether วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาเยอะมากครับสองท่านได้แก่คนแรกเลยครับซ้ายมือสุด เจ้าเก่าเจ้าเดิม คุณนัทของเรา
เออสวัสดีครับผมผมนัดเองนะครับผม
แล้วก็คนตรงกลางที่หันให้กล้องอยู่นี้ก็คือพี่ผมนะครับชื่อว่าพี่ปุ๊ก
สวัสดีครับแต่ว่าเห็นอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือหน้าครับหน้าหน้า
อ่า
ผมวันนี้นานนะครับ ทุกอย่างชอบ
อ่ะ
โอเค
ตรงนี้เลย
เราไป
ครับผม
เริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า
โอเคครับเจอกัน
แยกแบ่งหน้าที่ครับไปคนละทิศคนละทางหาจุดที่ดีที่สุด
เอาอันนี้ก่อนเลย
ในการสร้างบ้านของเรา ผมบอกเลยว่าผมเดินมาแถวเนี้ย
เฮ้ยกระต่าย
มีแต่คนกรี๊ดครับ
ทำไมวะ
ผมเด็ดมากฮะ
ฮะ
ไปกลับบ้านดีกว่าพี่ไปกลับบ้านกัน
ทีแค่เด็ดมากอ่ะนี่ทีมาดูต้นไม้ต้นนี้ดิ
ทำไมวะพี่
ไม่เหลือใบอ่ะเด็ดสุดยอด
เฮ้ย
เร็ว
นี่มันนกกรูกรู
ฮะ
เจออะไรที่เด็ดกันบ้างวะทางนั้นอะ
มีแต่หญ้าเอาว่าวะ
เอาเอาเอา
ก็
หญ้านี้ที่เด็ดเลย
นี่ไง
เพราะว่ามันบอกว่าเด็ดหญ้า
เฮ้ย
เจอผมเจอทองแล้ว
ไม่พูดรักนะพูดทองหรือเปล่า
เออผมนักขุดทองมือฉมัง
เอาอี pickaxe มาด้วย
ทำไมต้องเก๊กด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลย
ใครเก๊ก
pickaxe
ฮะ
ฮะ
ไม่ชอบก็ผ่านไปเฮ้ยแล้วเหมือนจะเจอส่วนของพื้นที่ที่เป็นหญ้าแห้งมันจะมีวัวใช่ไหมตรงหญ้าแห้งเนี่ยเอ้ยนี่ไงผมเจอแล้ว
ถ้าถ้า เออ เอาว่า
beefalo นี่ครับแต่ช่วงที่มันติดสัตว์นี่คือมันจะวิ่งไล่ขวิดแล้วนะไอตัวเนี้ย นี่คือศึกชิงความเร็วเจ้าแห่งความเร็วใครจะเร็วกันระหว่างผมกับน้องกระต่ายเดี๋ยวไล่ไล่ต้อนไล่ต้อน
เชื่อเหอะน้องกระต่าย น้องกระต่ายน่าจะไวแล้ว
ไปเข้ารู เรียบร้อยเอา เดี๋ยวก่อนไม่โดนไง ตั้งกับดักไม่โดนไงไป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  โอ้ยแล้วไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย
กระต่าย
พี่ฟุก
ผมดูอะไรพี่
ครับ
มีกระตุยไปหา
และ
แล้วคือมันไม่มีรูเลยนะตรงเนี้ยช่วยตีหน่อย
นี่ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไหน
น้องน่าจะไม่รอดแล้ว
อ่าไหนเนี่ยออกขวาออกซ้ายออกซ้ายออกขวาปุ๊บ
เออ
เออ
เออลุมสกรรมเออ
สงสารแต่ว่าต้องกินไง
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
ต้องกินก่อน
ดูอร่อยจังพงสัตว์เฮ้ยเฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยอ่ะปลาอัดแท่งกับหางแมวอ๋อมันเป็น kitty cat มันเป็นแมวเว้ยอ๋อนี่ไงเราสามารถเอาของมารับเป็นสัตว์ไปเลี้ยงได้ เขี้ยวหมาป่ากับ
เหรอ
เนื้อ monster ลาซานญ่า โอ้ยแสดงว่าเราต้องทำหม้อครับอันนี้ก่อนอาหารก่อน โอเคตรงนี้น่าสนใจเฮ้ยวันที่สามแล้วอ่ะพี่เอาไงอ่ะ ตรงนี้เลยไหมล่ะ
ไงอ่ะ
ตรงนี้เลยไหม
ได้นะ
ตรงนี้ได้ป่ะมันอยู่ตรงกลางอ่ะไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้โอเค
ได้ดิเอาดิ เอาดิ
แปดอันทองคำมีสาม โคตรจะเท่
เฮ้ยกล้ามใหญ่ขึ้นเหรอ
เออ
อย่างเท่ อุ้ยแล้วเขากล้ามใหญ่ขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวก่อน
เออ <laughs>
อันนี้คือขาดอะไรบ้างอะทำหม้อทำกับข้าวอะพี่
ขาดถ่านอีกสองอันรอไอ้ต้นไม้นี่อีกสองอันก็เรียบร้อยแล้ว
คือถ้าเราทำ
หิวอีกสามอ่ะ
ทำหม้อมาเร็วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ทำกับข้าวได้ แล้วกินกิน
ได้แล้วเนี่ย
กินข้าวที่เป็นกับข้าวมันจะอิ่มกว่า
หม้อเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เยี่ยมวางเลยพี่
นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยลองลองเดี๋ยวลองปลาดัมเบลใส่นกดิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูด
เออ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 เราปลาไปใส่นก
เราเราพูดมาดู เอาว่ะวีไปตกปลาที่ตกนกเว้ย
เอ้ยได้เนื้อด้วย
เฮ้ยได้เฉย
เฮ้ยอย่างแม่นเลย
โอเค
<laughs> โคตรแม่น
เอ้ยผมได้เนื้อแล้ว
โคตรเอา
ผมรอดแล้วว่ะ
โคตรเอาพี่
ขอบคุณพี่มาก
นี่เอาไปอีกหนึ่ง
โอ้โหเนื้อแซ่บๆขอบคุณพี่มากเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อน
แต่ผมไปหาบ่อปลา
แต่มันได้ผลว่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูกับดัก
เดี๋ยวพี่
ก่อน
ไล่ล่านกให้
โอเคพี่เฮ้ยเจอบ่อแล้วเจอบ่อแล้ว
จุดไฟด่วน
อุ้ยโอ้โหแล้วอุ้ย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 กบลุมล็อกหลบล็อกหลบไปย่างก่อนย่างขากบก่อนไม่งั้นไม่ถึงบ้านแน่เนื้อเนี่ยผมต้องกินด่วนเลย
สวย
ไม่งั้นผมไม่รอดตายอ๋อเนี่ย
เออแล้วพวกขนอะไรนี่เยอะแยะเลย
เฮ้ยหมาป่าหมาป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาไงวะเฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยใช่ใช่พี่
เอามันดิเอามันดิเอามันดิ
เอามันดูดูดู
โอ้นี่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 
นี่นี่มาอีกมาอีกแล้ว
เอามันพี่เอามัน
ทำไรทำไรเฮ้ยสวย
เออเฮ้ยซ้ายเข้า
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เอาเรื่องเอาเรื่อง
ต้องต้องควรยังไงพี่ถึงเราเบลทำ
เฮ้ย อุ้ยได้ปลาโอเคสวย
ปลาใส่นกเว้ย
กบมันจะมาไหมเนี่ยอย่าเพิ่งมานะเพื่อน ขอตกปลาก่อน
พ่อกับดักเลยแหละเผื่อนกมา
โอเค แล้วคือตีเพื่อนมันมันวิ่งมาเลยฮะ โอ้เยอะจัดเยอะจริงไม่นะ อย่ามาเยอะสิเพื่อน นี่ไงล่ะอู้แล้วมันโดดมาเร็วมากครับกบโดดมาเก้าหนึ่งเท่ากับเราวิ่งสองเก้าหรือเปล่าไม่นะ ผมจะกลับไปหาพวกพี่ๆกันให้ได้เลย โอเค
กระต่ายกระต่ายมันไม่เห็น
โอเค
ปลาเยอะไหมพี่
ก็ตกได้เรื่อยๆอะพี่พอดีเลยสี่ตัวไปทำเป็นอาหาร
กบเหรอ
กบได้มาหกขาพี่กบ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราสร้างบ้านไปเลย ผมคราฟของมาส่วนหนึ่งละ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน พี่ฟุกขึ้นมาเลยพี่
พี่มาแล้ว
ตั้งตรงนี้เลยกัน
เดี๋ยวมีประโยชน์
กลางถนนไปเลย
เดี๋ยวมีนี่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 
ถนนนี้เราปิดไว้อันนี้โต๊ะเครื่องมือเราไว้ทางนี้
ไอ้ ไอ้ถุงนอนมันคืออันไหนนะ
ถุงนอนมันคือฟางอะไรนะสักอย่าง
อ๋อไอ้มัดฟางอะนะ
ตอโล
อ่ามัดฟาง
ตอโลอะไรเนี่ย
แต่มันนอนได้ครั้งเดียวนะอันนั้นอะ
เออขอนอนก่อนขอนอนสักทีก่อน
เดี๋ยวผมไอ้เดี๋ยวไม่มีเชือกอะเชือกใช้อะไรครับ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย วิ่ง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 
อุ้ยทำไมมันเกิดเร็วจังอ่ะเพิ่งตัดต้นเดียวเอง
เดี๋ยวกูจัดให้
<laughs> สัตว์เดรัจฉานโอ้ยแปลโคตรโหด
โอ้โหรถรถรถเยอะรถเยอะ
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูแตกอีกแล้ว
โอ้โห นั่นแหละถูกต้องเผามันเผามันโอเคหนีหนีหนี
เออเผาเลยโอ้ยรอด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 เผาแล้วเผาแล้ว
มันโดนเผาแล้ว อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหลือยี่สิบ เฮ้ยปลูกต้นไม้ให้แล้วเนี่ย ไม่ไปเกิดเหรอ
โอ้โห
แตก
โอ้ยแล้วของไหม้บ้านหมดแล้วนะ
แตก
มานี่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 ไปเกิดกันดิไม่ไปเกิด
ไป
<laughs> ไปเกิดแล้วมาช่วยกันดิ
ไปก่อนก็ได้
ไม่มัน มันไอ้นี่ไงไม่ไม่มีทอสไงเดี๋ยววิ่งมาเดี๋ยวมันตาย
อุ้ย ไอ ของไหม้บ้านหมดเลย
ไปชุบก็ได้พี่เราเช้าก่อน
เออเดี๋ยวรอรอตอนเช้าก่อนทีวิ่งจุกไปก่อน
ไม่แล้วของไหม้บ้านหมดแล้วพี่ไม่เหลือแล้ว
ไม่นะพี่ชิบหายแล้วไฟไฟไหม้เลย
นี่เราหากันมา อุ้ยอุ้ยเจ็บมาก
ว้าว มาแล้วพี่นี่เป็นช่องวิญญาณใช่ไหมเนี่ยหมูหมู
เจ็บมาก
อ่าคนก็ไอ้นี่ได้
อุ้ยแตกพ่าย
อ๋อใช่
ริง โอ้โหแล้วหมาป่าเพียบเดี๋ยวก่อน
ไง ไม่ไม่ ไม่แตกมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
หนีก่อนหนีก่อน มาแล้ว
บ้าไปแล้ว หมาป่าจะเยอะอะไรขนาดนั้น
พี่เข้าก่อน
เออ
โอ้โหแล้วเกิดมา
ฟ้าผ่าเกือบตาย
พี่พี่พี่วิ่ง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 
ตรงมาเฮ้ เฮ้
โอ้ยแล้วหมาป่าอย่างเยอะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว ดูก่อนโอเคจำได้แล้ว
<laughs> อุ้ยนี่มันเคราะห์ซ้ำกำซัด
วิ่ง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 หยุดหยุด้
โอ้ โอ
อย่าหยุดดิ
พี่ พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนื้อเรามันไม่อร่อยแล้วนะนั่นแหละเนื้อพี่ฟุกก็แหละ
พี่
เนื้อคนออกกำลังกายมันต้องอร่อยกว่าอยู่แล้วเนื้อเรามันเละๆอ่ะไม่น่ากินหรอกเอาไปกัดกับต้นไม้ดิอยากรู้อ่ะมหาศึกต้นไม้ปะทะหมาป่า
ดูไฟก็ได้พี่ ที่ออก
มานี่มานี่มานี่หมาหมา กัดต้นไม้นี่มันกัดต้นไม้เอามันกัดต้นไม้ดีนะจริงอ่ะเอาดิเอาดิเอออุ้ยหมาทีเดียว
เฮ้ย
โอ้
ตายเลยโหด
ตีตี
<laughs> มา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 ไอพวกหมา มานี่มานี่
เนี่ยแล้วแม่งว่ายน้ำ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้รอให้
มานี่มานี่แล้วมานี่
มาด้วยเอ็ด
เนี่ยไม่หมาตัวเล็กตัวเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากอยากลุ้นอยากลุ้นเอ้ย
เฮ้ยยังเลยจับต้นไม้
กัดต้นไม้กัดต้นไม้อย่ามากัดเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเยอะเยอะเยอะ เยอะจริงนั่นแหละ
เออตีตีต้นนั้นเลยนั่นแหละหนีหนีพี่หนีหนีอยู่นะ
นี่มันคือพูดพิทักษ์บ้านเราโอเค
เออ
<laughs> ผมขอโทษท่านทูตผู้พิทักษ์บ้านโอ้โหแล้วฟันหมาแบบ
เออ อุ้ย
อย่างโหดอะครั้งเดียวอะโอ้ดูดิ
เออ
โอ
เออ้แตกยกไป
ย บูชาสิครับรออะไรโ
ไอ้อันนี้ไง
โอ้
อ้ย
ท่านคือเทพผู้พิทักษ์
เทพผู้พิทักษ์บ้านเราโอ้ยไม่มีไฟอะดิเดี๋ยวก่อนยิบหายแล้วแตกพ่าย
ที่ ละ ไปไหม
เอื้อ
เออแตก
เรีย
แตก โอเคครับสำหรับ
จริง
part นี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ฟุกกับคุณนัทด้วยนะครับที่มาร่วมเล่นด้วยกัน
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ชวนเล่นครับ
ครับผม ขอบคุณครับผมที่ช่วยเล่นนะครับ
เอาไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวไปฝึกฝีมือกันมาก่อนโอเคไว้เจอกันครับบาย